เอาละครับ วันนี้วันที่ 6วันที่ 6เราไม่ได้เข้าเกมมาหลายวันแล้วนะเนี่ย ข้างนอกเหมือนฝนตกอยู่นะ อันนี้อะไรเนี่ย หมุนวงล้อผจญภัย เราไม่มี เพราะเราไม่ได้เติม ข้างนอกฝนตก อ้าว เอ้า เอ้า ตายเฉย นี่แกมา สั่งลาเหรอเนี่ย อ้าว ว่าแล้วทำไมบทสนทนามันแปลกๆอะไรวะเนี่ย เมื่อตอนที่ฉันซื้อของนอกเมืองบังเอิญเห็นว่ามีบริษัท หนึ่งกำลังหา partner ระยะยาว ฉันคิดว่าคุณน่าจะทำได้ ส่วนนี่เป็นออเดอร์ที่เขาแจ้งไว้ หากทำได้ดีต่อไปเขาจะมอบ ออเดอร์ ขั้นสูงให้อีกด้วย อะไรเนี่ย ออเดอร์อะไรวะ ทำไมคุณลุงเสียแล้วอะ ตกใจนะเนี่ย นี่เพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้6วัน เสียแล้วเหรอ นี้รวบรวม แร่ทองแดง ออนทองแดง ฐานไม่หมดด้วย ในวันที่ คุณลุงแกเสีย ทิ้งต้องไปกันใหญ่แล้ว นี่อะไรวะ อ้าว ไม่ทันได้อ่านเลย เก็บก่อนนะฮะ ของที่เราไม่ได้ใช้ อะไรเนี่ย มีไข่ดาวด้วย เดี๋ยว ลืมเก็บไข่ดาว มีออเดอร์ ทำไมเรากดอ่านจดหมายไม่ได้เนี่ย ไม่อ่านก็ได้ เดี๋ยวเราส่งออก กระเทียม อันนี้ ผลไม้ป่า ขาดอีกเท่าไหร่เนี่ยไม้อีก เหมือนจะ หยิบได้นี่ หยิบกระเทียมไปขาย อันนี้ก็ขาย เฮ้ยวันนี้ออเดอร์ เอาเรื่องแล้วเนี่ย ขายได้เยอะ ขาดไม้ ไม่มีไม้อ่ะ โอ้โห เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมเก็บ ของพวกนี้ออกดีกว่า เก็บแล้วเราจะได้ ปลูกอันใหม่นะฮะ ว่าวันนี้ฝนตกเรา ไม่ต้องรดน้ำ ฉะนั้นเราจะ ใช้โอกาสนี้ในการปลูกพืช เม็ดกระเทียมเราไม่มีเหรอเนี่ย มีแต่เม็ดพริก เม็ดพริกหรือเม็ดอะไรเนี่ย มีอะไรเราไม่สนเราปลูกทันทีเลย ปับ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  เม็ดอะไรไม่รู้ โอ้เหลือเม็ดเดียว เดี๋ยว ปลูกมาเลยดีกว่า เก็บไว้ทำไมเนี่ย เม็ดพืชเราหมดแล้วนี่ว่า ที่หมายทำไมอ่านไม่ได้วะเนี่ย อ่านตรงไหนเนี่ย ได้อะไรมาอีกเนี่ย ขอไปเก็บก่อนนะฮะ อะไรวะน่ะ คืออะไรอ่ะ เก็บก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวขอไปเช็คดูตรงนี้ก่อนว่าเราได้ปลูกอะไรไว้ไหม ไม่มี เดี๋ยวเราจะไปขุดแร่ทองแดงกันนะครับ ปั่นจักรยานดีกว่า ไม่ เดี๋ยว เมื่อกี้เหมือน หรือคนละคนกันเหรอ เอ๊ะ คนที่ตายนี่คือใครวะ คนละคนกับคนนี้อะอดัมฟอร์ด ชวนไปดูหนังอีกแล้ว เอาแล้วคนที่ตายนะใครเนี่ย คนละคนกับคนนี้เหรอ นี่เราจำสับสนนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ชีวิตเราต้องเดินหน้าต่อ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ขุดอ๋อ มาถึงแล้วโผล่ตรงนี้เลยตกใจเลย ทองแดงเพียบ เราขุดไว้แล้ว นี่เยอะแยะมากมาย 25 อัน โอ้ เราเยอะจังเลยวะเนี่ย เรียงเป็นแถว ทำไมไม่ขุดเนี่ย วันนี้ก็ถ้าเราขุดไป ลึกลงไปเรื่อยเราก็จะเจอกับ แร่ใหม่ ซึ่งไม่รู้ว่าคือแร่อะไรนะฮะ สีดำๆ ถ่านหรือเปล่า ถ่านหินน่ะ หรือแร่เหล็ก สุดท้ายแล้ว โอ้ เลย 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 เมื่อกี้เหมือนเราได้อะไรสักอย่างมาด้วย เราจะขุดตามไอ้ ประกายแสงแวบๆ พลังงานหมดแล้ว เห็นไหมแวบๆ สีเหมือน ดวงดาววิ่งๆ แต่ว่าเป็นสีทองแดง เจออีกแล้ว ใช้โรงงานหลอม เหมือนจะ เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราขุดก้อนนี้แล้วเราก็จะขึ้นแล้วนะครับ เอ้า จักรยานนะ อ๋อ ตกใจหมดเลย นึกว่าจักรยานหายอีกแล้ว จอดนี่เกินไป จอดหลังโรงงานเดี๋ยวเรามองไม่เห็นนะฮะไม่เห็นจักรยาน ไหนทางเข้าอ่ะ เลือกสินค้าที่ต้องการผลิต กดค้างที่ไอคอนแล้วลากไปยังตำแหน่งการผลิต ต้องใช้เวลาระยะหนึ่งแต่ยังสามารถ ใช้ฟังก์ชันเร่งความเร็วเพื่อผลิตให้เสร็จทันทีได้ โอ้ เร่งความเร็ว รับของ เสร็จแล้ว ไหนทีเนี้ย เอ๊ะ เอา เสร็จแล้วใช่ไหม เราได้มาแล้วใช่ไหมอ่ะ แปรรูปทองแดงจากนั้นให้นำทองแดงที่แปรรูปไปให้เดวิด ลืมจักรยานอีกแล้ว มีจักรยานแต่ไม่ขี่ เดี๋ยววันนี้เรา ซื้อของตกแต่งบ้านดีกว่า อยากทำบ้านให้สวยๆ หลอมโลหะทองแดง ตามหาผู้อำนวยการเดี๋ยวเอาของให้ คุณลุงเดวิดก่อนสักหน่อย หาไอ้เนี่ย เราซื้อ เม็ด ไม่ใช่เม็ด เมล็ด พืช เราซื้อเมล็ดพืชกลับไปด้วยดีกว่านะฮะ เพราะมันหมดแล้ว <coughs> เม็ดกระเทียม เม็ดอะไรหอม ซื้อกระเทียม สัก20หอมอีก20มันเจอแต่ป้าๆวะเนี่ย มันเจอสาวๆเลย นี่ก็ป้าโอ้ อ๋อนี่ผู้อำนวยการ เดี๋ยวให้ผลไม้ไปก่อน แล้วก็ ทำภารกิจหลัก ไปหาเฟ เราจะไปหาเฟ ทุ่งเลี้ยงสัตว์ ไปหาเธอที่นั่น อ๋อไม่น่าแล้วเราถึงไม่ค่อยเจอเฟเลย เดี๋ยวเราจะไป หาเฟที่ทุ่งเลี้ยงสัตว์นะฮะ เธออยู่ที่นั่นเอง ไม่น่าล่ะ ไม่ค่อยเจอเธอเลย ถึงจำไม่ได้แล้วเนี่ยว่า เธอชอบอะไรเนี่ย อุ้ย ผลไม้เยอะจังเลย เราจะเก็บไปให้หมดเลยไปฝากเฟย์ นำบลูเบอร์รี่ สงสัยเธอจะชอบบลูเบอร์รี่ ไปเยี่ยมเฟย์ <coughs> โอ้ยเสียงแหบแห้ง วิ ไหนวะ เฟย์ที่โรงเรียน อยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ เกิดอะไรขึ้นเฟย์ สวัสดี มาหาฉันมีเรื่องอะไรเหรอ <laughs> ในช่วงนี้ ระหว่างทางที่ฉันเดินไปทุ่งเลี้ยงสัตว์ มักจะเห็นหนูตัวใหญ่หลายตัวมาก พวกสัตว์ต่างๆในทุ่งสัตว์เลี้ยง ต่างพาตกใจกลัวกันหมด คุณพอจะมีวิธีกำจัดหนูที่แสนน่ากลัวพวกนั้นไหม ขอบคุณท่านมากๆ ท่านเป็นคนดีจริงๆ ใช่แล้ว ฉันจำได้ว่า หลังจากที่หนูพวกนั้น ปรากฏตัวขึ้นมา ลุงแกรี่ก็รู้สึกกังวลเรื่องหนูพวกนั้น ถึงแม้ฉันจะเคยถามลุงแกรี่ว่า ต้องการให้ช่วยอะไรไหม แต่ลุงกลับเอาแต่ยิ้มและบอกว่าไม่เป็นไร จากนั้นก็ไม่ยอมพูดอะไรอีกเลย พอจะรบกวนคุณให้ไปช่วยเหลือคุณลุงได้ไหม เราให้ เราได้ค่าชื่นชอบเพิ่มไหมเนี่ย ช่วยเฟย์เนี่ย ไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ย เฮ้ย ให้ไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจกำจัดหนูยักษ์ เมื่อกี้เหมือน มันขึ้นให้เราใช้ดาบ เหมือนจะมีออเดอร์ อันนี้เนี่ยมันอะไรวะเนี่ย คืออะไรอะ อ๋อ ออเดอร์ยังก่อสร้างไม่สำเร็จ นี่คืออะไรวะ โอ้โห หนูหรืออะไรเนี่ย แล้วเราจะถือดาบยังไงนะเฮ้ย โอ้โอ้โอ้อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนูยักษ์ไอ้เหี้ย เหมือนซอมบี้เลยเหมือนหนูซอมบี้เลย ไอ้จุดๆของมันเนี่ย แถวนี้ใช่ไหมที่เฟยอยู่เนี่ยทุ่งสัตว์เลี้ยง ทำอะไรอ่ะ จะไปชวนคุณป้าไปดูหนังทำไมล่ะ กำจัดหนูยักษ์ นี่เรามาที่นี่ทำไมเนี่ย ที่เรามาหาอ๋อคนนี้เหรอ โธ่ เรามาทำตามคำขอของเฟย์นะฮะ ไปหาหิน50ก้อน 5 โมงแล้วเนี่ยโอ้ค่ำเร็วจังเลยวะ พลังงานเราจะหมดแล้วนะฮะ เรารู้แล้วว่าตอนนี้เฟย์ จะอยู่ที่ โรงเรียนแล้วก็ ไอ้ทุ่งสัตว์เลี้ยงตรงนี้นะฮะ ทำไมหนูยักษ์มันเยอะจังวะ ตีเราด้วย เรามาขุดหินเฉยๆไม่ได้มา โอ้เส้นนี้เพียบเลย ซอมบี้ โอ้เต็มไปหมดเลย โอ้นี่ดงมาเลยนี่หว่า อารมณ์เหมือนหนูในท่อระบายน้ำ ตัวยังใหญ่ ตัวเท่าแมวก็มีบางตัว เดี๋ยวเรานำหินไปให้คุณลุงแกรี่ก่อนนะฮะ เพื่อเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจของวันนี้นะฮะ วันที่ 6 วันเสาร์ที่ 6